สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับผม <laughs> มาฉลองกันนะครับผม มื้อนี้เป็นนกลำโพงนะครับผม พาเบิ่งนะครับ นี่ครับผม เฉลยลำโพงครับผม <laughs> นี่ครับผม อันนี้คือ นี่ครับตัวล่อนะครับผม อันนี้ตัวล่อนะครับ ลำโพงมันจะอยู่ข้างหลังนะครับผม นี่ครับลำโพงนะครับผม พาเพื่อนๆ มาเฮ็ดนะครับผม <laughs> นี่ครับ เป็นไงครับ นี่ลำโพงนะครับผม ลำโพงก็จะมัดไว้นี่นะครับผม <laughs> แล้วก็ต่อนะครับผม แต่ต้องมีนกนะครับผม นี่คือสำหรับ นี่ครับ นกผมนะครับ นกตัวล่อนะครับผม <laughs> อันนี้นกตัวเข้านะครับผม <laughs> เห็นไหมครับเพื่อนๆ ครับผม เราสามารถจะเฮ็ดได้ทุกอย่างนะครับผม นี่ก็คือเป็น แต่ว่าตัวสวยนะครับ ของมันสู่อย่างคักนะครับผม นั่นนะครับผม <laughs> เป็นยังไงครับ สนใจเฮ็ดได้นะครับผม เฮ็ดได้นะครับผม ตามฉบับของไผของมันนะครับผม <laughs> มาต่อนะครับ ก็มาต่อเขตเดียวกันครับ พวกที่ผมมาต่อแล้วครับผม ข้างทางนะครับ ไอ้ทางลัดไปนะครับผม แต่มื้อนี้ได้เสยนะครับผม สวัสดีครับ อันนี้สำหรับนกลำโพงนะครับผม นกขัน นกบ่ขันบ่เกี่ยวนะครับผม อันนี้เป็นนกใหม่นะครับผม อันนี้เป็นนกใหม่ผมนะครับ นกใหม่ แล้วก็พามานะครับผม ต่อนกนะครับผม ต่อนกแบบใหม่นะครับผม <laughs> เป็นการนั่นไปนะครับผม นี่ครับผม นี่เจ้าเป็นนกใหม่นะครับผม นี่ครับ ผมฟังเสียงนกผมเต็มอยู่ครับผม นำหนทางครับผม หนทางนะครับ อันนี้ก็คือทางลัดไปนะครับผม พู้นแหละครับ ไปถนนใหญ่เพื่อเข้าไป สายไปทางแฮปปี้แลนด์ไปพุ้นนะครับผม อันนี้ทางลัดของมันนะครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็พามาเฮ็ดไปแปลกๆ นะครับผม <laughs> เป็นต่อนกลำโพงนะครับผม อันนั้นคือเจ้าสตาฟนะครับผม เป็นนกใหม่นะครับผม เอามาใส่เพนียดไว้นะครับ แต่ว่าก็เปิดลำโพงเอานะครับผม พามาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผม <laughs> นี่ครับผม นี่ก็ลำโพงของมันนะครับ สั่งได้จากลาซาด้านะครับผม มื้อนี้กะเขยราษีกะขอคำว่าสวัสดีครับนะครับ นี่นะครับผมครับ โอเคนะครับผม สวัสดีครับนะครับผม <laughs> โอเคครับผม อันนี้คือที่ชื่อมันก็คือ ตั้งชื่อนำแน่นะครับผม ดอกดีอยู่ตัวละ โอเคครับ สวัสดีครับผม เจ้าสตาฟนะครับผม เป็นนกต่อด้วยลำโพงนะครับผม สวัสดีครับ